กีฬาจักรยานสมุทรปราการตีหัวแล้วเข้าบ้านชนะไปในโค้งสาม เรียกว่า นี่แหละครับมาดูกันต่อครับที่ฮิตที่สอง ใครเป็นแฟนธนาดุลต้องเชียร์ครับชินนัทจิตตั้งธรรมกุลแปดเก้าสามเวหาจารพันธ์ครับวันแลบทวินทีมนี้ไม่ธรรมดาหรือจะเป็นไรวินแพรสมบูรณ์ครับ ซี เค Racing ตัวตึงตัวเก่งตัวเด้งตัวแรงของทาง ซี เค Racing อาจารย์แดงเขาล่ะครับ เอาละครับมาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับ ไรวินแพรสมบูรณ์ไรวินแพรสมบูรณ์หนีให้รอดไปให้ได้ครับวันที่สองและที่สามกำลังไล่มาโอ้โหหนึ่งหกแปดเวหานั้นก็ไม่ยอมนะครับไม่ปล่อยให้ไรวินไม่ปล่อยให้ไรวินหนี เอาละครับมาในช่วงท้ายๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ครับนี่แหละครับ ครับไปดีๆขี่ขี่เรื่อยๆก็ล้มได้ครับแม่ กลายเป็นหนึ่งหกแปดครับท่านผู้ชมครับเวหาจารยพันธ์ครับวันแลบทวินตามไปด้วย หนึ่งหกหนึ่งชินภัทรจิตตั้งธรรมกุลครับ ครับ สมุทรปราการตามมาครับหนึ่งแปดหนึ่งครับธนาดุล โอ้โห ในในสนามในสนามการแข่งขันบอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับ ล้อหน้าไม่แตะเส้นชัยนั้นอย่าสั่งอะไรแพงๆมาเลี้ยงฉลองกันครับ โอเคไม่เป็นไรครับ นักกีฬาผมเก่งอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับนะ กดไลค์กดแชร์การถ่ายทอดสดทาง Facebook Live เรามานะครับ มีคอมเมนต์มีคำถามอะไรถามได้ตอบได้ครับเกสตาร์ทเปิด